จากกรณีคลิปพยาบาล ดื่มเหล้าฉลองปีใหม่ในโรงพยาบาล รู้ว่าไม่ดี แต่ก็ยังทำยังโพสต์ โพสต์เพื่อเคสที่เกิดขึ้นเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้มาซ้ำเติมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ผิดก็ว่ากันไปส่วนผิด แต่แน่นอนค่ะ นอกจากการเกาะกระแสเกาะเทรนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วโอว่าเราน่าจะสามารถที่จะถอดบทเรียนจากเหตุที่มันเกิดได้บ้างนะเคสที่เกิดขึ้นจากกรณีที่มีคลิป สอง คลิปเผยแพร่ออกมาบนโซเชียลมีเดียนะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนและโดนทัวร์ลงยับเลย ก็คือกรณีคนแต่งกายคล้ายพยาบาลสาว คลิปหนึ่งเนี่ยถือขวดเบียร์อีกคลิปหนึ่งเนี่ยถือขวดเหล้ากำลังชงเลยปีชงนะแล้วก็เต้นเต้นโยกโยกซึ่งจากภาพในคลิปแพนกล้องไปมาดูแล้วสถานที่นั้นก็คล้ายๆกับในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั่นแหละทัวร์ลงยับโดนวิจารณ์เละจนสุดท้ายเนี่ย account TikTok ที่เป็นคนลงคลิปต้นทางต้องปิดบัญชีไปเลยนะ แต่ว่าคลิปที่เห็นเนี่ยแน่นอนว่าโลกโซเชียลมีเดียทุกอย่างโพสต์มาแล้วมันไปไวมากก็มีคน save ทันแล้วก็มาลงต่อต่อจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม สรุปว่าเรื่องนี้คนในคลิปเป็นพยาบาลจริงๆนะคะ เปิดเผยแล้วก็ยืนยันจากทางสาธารณสุขจังหวัดอยุธยาค่ะคนในคลิปเป็นพยาบาลจริง และสถานที่ที่ดื่มกินกันก็ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงๆค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางสภาการพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ สั่งสอบข้อเท็จจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ได้ผลด่วนที่สุด และเดี๋ยวคงจะมีบทลงโทษ หรือว่าพิจารณาเกณฑ์การลงโทษต่อไปแหละ เรื่องนี้โอว่ามันต้องแยกเป็นสองประเด็นหลักนะประเด็นที่หนึ่งเป็นพยาบาล ดื่มแอลกอฮอล์ในโรงพยาบาล หรือขณะปฏิบัติหน้าที่เหมาะสมหรือไม่ กับสองพฤติกรรมต้องการเรียกร้องความสนใจในโซเชียลมีเดียแม้รู้ว่าพฤติกรรมนั้นอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย แต่ก็ยังอัดคลิปและโพสต์ลงโซเชียลทำเพื่อเรามาดูกันที่ประเด็นแรกก่อนนะคะ ซึ่งโอว่าจากกรณีที่เกิดขึ้นต้องมีการลบคลิปไป แล้วมีการสั่งสอบข้อเท็จจริงเนี่ยรวมถึงโดนวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยอาจจะตอบได้แล้วนะคะว่าการที่เป็นพยาบาล ดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า โอเค เรื่องการฉลองปีใหม่เนี่ยว่าทุกๆคนก็อยากฉลองมันเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองความสุขเนาะแต่บางคอมเมนต์ที่พูดมาโอ้ว่าก็จริงก็น่าคิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะถ้าคุณดื่มในขณะปฏิบัติหน้าที่ แล้วมีผู้ป่วยมาขอรับการรักษาพยาบาล คุณต้องไปปฏิบัติภารกิจต่ออย่างเงี้ยซึ่งเป็นวิชาชีพที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนอื่น มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมจริงๆสภาพพยาบาลหลังดื่มไปแล้วพร้อมปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วจะเกิดความผิดพลาดหรือเปล่า อ่ะเรื่องนี้มันก็น่าคิดเหมือนกัน หรือในโรงพยาบาลมันควรจะเป็นสถานที่ปลอดแอลกอฮอล์ การดื่มกินในโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว และตามมาตรฐานการให้บริการเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราตอบได้เลยเนาะว่าอ่ะถ้าเป็นพยาบาลจริง ดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลแบบนี้ แม้ว่าจะออกกะแล้วก็ตามเหมาะหรือว่าไม่เหมาะ และประเด็นที่สองล่ะรู้ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี แล้วจะอัดคลิปและโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทำเพื่ออะไร เรื่องนี้คุณหมอเดลให้สัมภาษณ์กับเจ้าโอค่ะว่าบางครั้งมันเรียกว่าแรงเสริมลบทางสังคม คุณหมอสุริยะเดลทรีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะคะ ได้พูดถึงพฤติกรรมแบบนี้ว่า ถ้ากรณีที่แบบว่าเมาสุราไม่มีสตินั่นแล้วไปนะ แต่ว่าอันนี้ดูจากในคลิปคือคนอัดก็ยังดูมีสติเนาะคุณหมอบอกว่าอย่างนี้ มันจะเกิดกับในกรณีที่บางคนอยากเด่นอยากดังบนโลกโซเชียลอยากมีตัวตน อยากมีคนสนใจ บางครั้งยอมทำทุกทางทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี แม้ว่าตัวเองจะต้องบาดเจ็บ ได้รับ feedback ที่ไม่ดีจากสังคม โดนสังคมประณาม หรือมากที่สุดก็คือโดนองค์กรวิชาชีพ เลิกจ้าง หรือลงโทษ ก็ไม่แคร์ยอมบาดเจ็บ เพื่อที่จะได้รับความสนใจบนโซเชียลมีเดียแบบนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่อันตรายนะคะ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์กับเราได้เลย ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีทำคอนเทนต์ไม่ดีออกมาแบบนี้ เพราะว่าบางคนอาจจะลอกเลียนแบบได้ อารมณ์เหมือนแบบว่าเรารู้ว่าทำเรื่องฉาวไปแล้วจะเด่นจะดังโดนคนมาตำหนิโดนทัวร์ลง แต่ว่าดังข้ามคืนอะไรแบบนี้แต่คุณหมอคือไม่อยากให้ไปเน้นแบบนั้น เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเอาซะเลย แล้วมันเป็นชื่อเสียงระยะสั้น หมายความว่าคุณดังจริง ดังพรุ่งนี้ปึ้งไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ร่วงอย่างนี้เลยซึ่งบางคนเนี่ยผลกระทบที่ได้รับอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องหน้าที่การงานในปัจจุบันเท่านั้นนะ อย่างหลายๆเคสที่เคยเกิดขึ้นในอดีตถูกไหมบางคนน่ะสิ่งที่เคยทำในโซเชียลมีเดียทำไปแล้วเมื่อสิบปีก่อน สิบปีผ่านไปโลกก็ยังจำสังคมก็ยังไม่ลืมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็ฝากเตือนเลยว่า คิดให้ดีก่อนที่จะโพสต์ แล้วก็อยากเหอะปีใหม่แล้วอยากขอให้ทุกคนมาช่วยกันทำคอนเทนต์ดีๆที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมจะดีกว่าค่ะ
คือเราเรียกว่าแรงเสริมลบทางสังคมอะฮะคือแรงเสริมลบความหมายก็คือว่ามันเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยต้องการเด่นดังกับวิธีการแบบไหนก็ได้แม้กระทั่งบาดเจ็บนะหมออยากให้ใช้ศักราชใหม่เนี่ยแล้วก็เอาเรื่องของดีๆเนี่ยมาเผยแพร่กันเราสังเกตไหมเวลาที่มันซึ่งก็สามารถทำให้เกิดเป็นกระแสได้ด้วยเช่นเดียวกันนะและเป็นกระแสที่ดีด้วยที่จะทำให้เกิดเป็นไวรัลให้คนอื่นลุกขึ้นมาทำดีต่อกัน
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการโพสต์โซเชียลมีเดียอันนี้มันก็ใกล้ตัวเรามากใช่ไหมล่ะ หลายคนเนี่ยอัดพฤติกรรมตัวเองแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลย เพราะคิดว่าเอ้ยฉันอยากจะเด่นจะดังจะได้มีคนมาแบบว่ารู้จักตัวตนของฉันทำได้นะคะถ้ามันเป็นด้านบวกแต่สามเคสต่อไปนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรเลี่ยงการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเลยซึ่งเป็นคำเตือนมาจากคุณหมออภิชาติจริยาวิลาสโฆษกกรมสุขภาพจิตค่ะหนึ่ง หลีกเลี่ยงการโพสต์โซเชียลมีเดียที่มันเกี่ยวข้องกับปัญหาชีวิตส่วนตัวของเรา อย่างที่บอกค่ะว่าในโซเชียลมีเดียร้อยพันความคิดเห็น บางคนเห็นปัญหาของเราอาจจะเข้าใจและเห็นใจ แต่กับบางคนอาจจะไม่ใช่กลายเป็นรำคาญ และเอาเรื่องของเราไปพูดต่อ เพราะฉะนั้นปรึกษาคนใกล้ตัวในชีวิตจริงน่าจะปลอดภัยกว่า ยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจเราค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนในโซเชียลมีเดีย สอง หลีกเลี่ยงการโพสต์ในประเด็นที่เป็นเรื่องอ่อนไหวทางสังคม ยกตัวอย่างเช่นอ่ะประเด็นการเมือง แต่ถ้าคุณรับได้ก็ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับกับ feedback ที่มากระแทกได้ สอง ประเด็นที่เกี่ยวกับเชื้อชาติศาสนา หรือประเด็นที่มีความละเอียดอ่อน อันเนี้ยถ้าคุณอยากมีชีวิตที่สงบในโซเชียลมีเดียก็อย่าโพสต์จะดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้แบบเป็นพื้นที่ส่วนตัวจริงๆ ก็โพสต์แล้วตั้งค่าให้เห็นแค่ only me ค่ะ และ สาม ไฮไลท์ขีดเส้นใต้ตัวหนาเลย อย่าโพสต์ในขณะที่คุณกำลังดื่มสุรา หรือเกี่ยวข้องกับของมึนเมาค่ะ เพราะบางครั้งมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเอาซะเลย ไม่ใช่บางครั้งหรอกทุกครั้งเกี่ยวข้องกับสุราเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี แต่บางครั้งคุณอาจจะดื่มจนเมาไม้และขาดสติ เผลอลงโซเชียลลงคลิปอะไรบางอย่างที่ถ้าคุณมีสติคุณจะไม่มีวันลง และแน่นอนค่ะ มันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่อาจจะเป็นดาบสองคม และทำลายชีวิตคุณอีกทั้งชีวิตที่เหลือเลยก็ได้อ่ะ อันนี้ก็คุณหมอก็ฝากเตือนไว้นะคะ
บางครั้งปัญหาที่มันจะตามมาเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่เราคิดหรือว่าบางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาโดยที่ไม่จำเป็นนะครับดังนั้นสิ่งที่เวลาที่เราใช้เนี่ยข้อที่แนะนำคือถ้าเกิดว่าเราควรจะโพสต์อะไรก็ตามหนึ่งเราก็พยายามไม่โพสต์ตอนที่เรากำลังมึนเมาในการบางคนมีการใช้สารเสพติดหรือแค่แอลกอฮอล์บางทีมันมีการอยู่ภายใต้ฤทธิ์ของสารเสพติดบางทีมันก็ทำให้การตัดสินใจ
ค่ะ อืม
หรือการระมัดระวังอะไรบางอย่างเนี่ยมันน้อยลงนะคะแล้วพอแบบพอพอรู้สึกอ่ะหายจากอิทธิพลของสิ่งมึนเมาแล้วปรากฏอ่ะตกใจก็ทำอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีผลตามมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อืม เอาล่ะ โอว่าเสพคอนเทนต์ต่างๆแล้ว โอก็อยากให้นอกจากเสพให้เรารู้ตามเทรนด์แล้วเนี่ย เราได้อะไรมาเปลี่ยนแปลงหรือได้แง่คิดมาเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราด้วย ก็หวังว่าเคสที่ยกตัวอย่างไปน่าจะมีประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะคะ คิดดีทำดีรับปีใหม่นะคะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับรายการของเรานะคะ ง่ายๆ กดหัวใจ กดไลค์ และฝากหน่อย คนละหนึ่งแชร์เท่านั้นเอง แชร์ไปบอกต่อคนใกล้ตัวคุณด้วยนะคะ